สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะฮะนิด DUMP TRUCK THAILAND นะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะฮะหรือว่าท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาดูทีมงานของเราเก็บงานนะฮะด้านล่างของบ่อนะครับ ก็เพื่อดูเพื่อความสวยงามนะฮะมาเก็บงานนะฮะแต่ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ก็เพราะว่าดินมันก็จะชันไปเรื่อยๆนะฮะช่วงนี้ก็ทำทางนะฮะ ทำทางขึ้นทางลงนะฝั่งนี้นะฮะ มาเกลี่ยคันดินที่เรากั้นน้ำเอาไว้นะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็เรียบร้อยนะฮะ ก็อยู่กับเจ้ารถขุดนะฮะโกเบโกซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี นะฮะ ของบริษัทอาริยะอีควิปเมนต์นะฮะจัดจำหน่ายนะครับ โอ้ไม่กลัวอาบน้ำฮะ <laughs> ก็ล้างปัดกระจกของเจ้าของนะฮะเพราะว่าโคลนนี่เต็มหน้าเลยฮะ เอาเอาเอาอีกที เฮ้ โอ้ยระวังกระจก <laughs> ชั่ว ก็มาเก็บงานฮะเพื่อความเรียบร้อยนะฮะ อยู่กับเจ้ารถขุดนะฮะของทีมงานหอเจ้ากอโอ้โห โอ้เหมือนเหมือนกรดไปมา หอเจ้ากอเกตขจรนะครับอีควิปเมนต์นะครับ ส่งเข้าประกวดนะครับคันนี้นะฮะ เป็นรถบริษัทนะครับ ก็มาเก็บงานเพื่อความเรียบร้อยนะฮะและก็สวยงามนะครับ ทีมงานของเราทำงานก็มาหลายวันฮะ ช่วงนี้อยู่กับเจ้า คันเขียวคันนี้ก็อยู่มาตั้งสิบกว่าวันแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็ได้เวลาอาบน้ำนิดหน่อยฮะ เก็บงานเป็นที่เรียบร้อยนะฮะฝั่งโน้นก็เกลี่ยดินจนเสมอนะ น้ำก็ไหลทะลักลงมาฮะ ก็ดู สะอาดนะฮะ ก็ทำทางขึ้นทางลงนะฮะ มันก็จะลื่นๆหน่อยนะฮะเพราะว่าดินเหนียวฮะ เอาเอา เอา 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 โอ้ ลื่นนะ โอ้ตายแล้ว อย่าเด้ลูกพี่เด้ ลูกพี่งานเข้าครับ เอา ต้องวิเคราะห์กันไงกันใหม่นะเอาทำไงตอนนี้ มันสไลด์ลงอ่ะ ลงง่ายฮะแต่ตอนขึ้นเนี่ยโอ้โหยากนะฮะ เพราะว่าดินมันลื่นนั่นแหละมันก็ชันด้วยนะ อ่ะเอาลูกพี่จะเอายังไง น่าจะต้องขุดเพิ่มนะฮะ ดินมันชันน่ะ ขุดเพิ่มครับขุดเพิ่ม เพราะว่ามันลื่นนะฮะ โอ้ตายเลย <laughs> ลื่นอ่ะแมคโครยังขึ้นไม่ได้อ่ะ อ่าที่สภาพดูตอนตรงนี้ เพราะว่าแท็กมันเปียกด้วยอ่ะเคลือบกับดินนี่ก็พอดีเลย อ่ะมาดูฮะลูกพี่ก็จะดันตูดขึ้นนะ
หางหางพี่หาง น้าเลยครับเลย
เลยไปเลย
เลย
โอ้ตายตายตาย
ไปไป
หน้าคนขับนะพี่มานะพี่มาเลยเครียดเลยนะ งอมือยังไม่ได้อ่ะเพราะมันขึ้นนะมันลื่นนะ พี่มานี่เครียดเลยนะ หน้าซิด <laughs> เอาอึ๊บ เอาขึ้นแล้วเอาใจช่วยฮะเอาใจช่วยฮะ ยาวเลย โอเค โอ้ยตายเลย
เบาเบาเบา
ผมละตกใจเลย <laughs> พอลื่นหัวทิ่มเนี่ยอันตรายนะเผลอๆตีลังกาเนี่ยแย่เลยนะ ไปโอเคครับ จากคลิปนี้ก็ ถือว่าขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ